สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโกซีนเอ็กวันนี้ครูปิ๊กจะพามารู้จักน้องโซเฟีย ซึ่งเป็นจ่าฝูงของบ้านจันตาแลนด์มาตลอดเวลา ไปรู้จักกันเลย น้องโซเฟียเป็นสุนัขตัวแรกที่ครูปิ๊กได้มา เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ ประมาณอายุประมาณ สอง เดือน เพื่อนครูปิ๊กให้มานะครับ โซเฟียเป็นสุนัขที่ฉลาดมากเรียนรู้ได้เร็ว แรกๆ แรกๆก็มีแต่โซเฟีย แต่หลังๆก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมา ก็มีสเตฟาน แล้วก็ซาบิน่าเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้น้องอายุได้สิบกว่าขวบแล้วนะครับ ครูปิ๊กเคยเสียใจครั้งหนึ่ง เพราะตอนนั้นนึกว่าโซเฟียจะไม่รอดซะแล้ว คุณหมอบอกว่าครูปิ๊กต้องทำใจนะครับ อาจจะไม่รอดคืนนี้ แต่ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงน้องรอดมาได้ ครูปิ๊กรักโซเฟียมากเลย เพราะโซเฟียเป็นสุนัขตัวแรกที่ครูปิ๊กมี แล้วเขาไม่ดื้อ เขาเชื่อฟัง แล้วก็แสนรู้ แล้วก็ไม่ดุ โซเฟียมีอะไรตลกตลกหลายอย่างไว้วันหลังครูปิ๊กจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ใครที่รักน้องหมาก็อย่าลืมเอาใจใส่เขาด้วยนะครับ
Every time I try my
หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ